ทายราคาของในรถเข็นนี้นะครับ ถ้าทายถูกเอาไปเลย หนึ่ง ชิ้น หยิบอะไรไปก็ได้ แต่ต้องทายถูกในมูลค่ารวมทั้งหมดนะ มาดูราคาก่อน เรามี iPad นะครับ กล่องจุ่มที่หนีบผม แล้วก็มี G B บีบดูดบูสต์ดีด เป็น product ของทาง G B เขาเพิ่งออกมาใหม่นะครับ collab กับ My Hero Academia อร่อยด้วยวิตามินซีสูงด้วย ที่สำคัญมี สองรส Apple Sour แล้วก็ Icy Berry และของในนี้นะครับ มูลค่ารวมทั้งหมด จริง ๆ มันรวมประมาณหมื่นกว่ากว่าหมื่นหกร้อยหมื่นเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราปัดเลขให้อยู่ตรงกลางๆ คนที่เล่นจะตอบได้ก็คือเลข หมื่น เป็นเลขที่แบบตัวกลมเราจะบอกให้เขาตอบตัวกลมแล้วกัน ถ้าตอบ เก้าพัน ไม่ได้นะครับ ตอบ หมื่นหนึ่งพัน ไม่ได้ แต่ถ้าตอบ หมื่น ได้หยิบอะไรก็ได้ไปเลย เริ่ม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ถ่ายคลิปด้วยได้ไหม ถ้าน้องทายราคาของในลังนี้ถูกอ่ะน้องหยิบไปได้เลยหนึ่งชิ้น เป็นเลขตัวกลม
สามหมื่นสองพันค่ะ
เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยคือน้องไม่เห็นใช่ไหมมันไม่แฟร์ใช่ไหมเกมเนี้ย
จ้า
พี่จะทำให้มันแฟร์มากขึ้น เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู แต่ก่อนเปิดเราต้องแลกกันนะ กดติดตามพี่ได้ยัง
ติดแล้ว
ไหนไหนดูก่อนเลยดูก่อนเลย ไม่ใช่ช่องพี่
กูไม่ติดตามช่องใคร
<laughs> นั่นยังไม่กดติดตามพี่เลย โอ้โหเพิ่งกด เอ้ยอันนี้กด อันนี้กด อันนี้กด
กดแล้ว
ไหนไหนไหนกด เออ อันนี้งั้นเล่นหมด พี่เปิดให้ดูนะ คิดกันเองในใจแล้วบอกเลขมาครั้งเดียว ถ้าคนไหนถูกก็เอาไปเฮ้ยก่อนเปิดรู้จักอันนี้ปะอันนี้เป็น G Beat เป็น product ใหม่ ดีเด็กมอกรุงเทพ <laughs> อันนี้เป็นแบบวิตามินเจลลี่นะครับ บีบดูดบูสต์ดีดก็คือแกลกแล้วก็ดูดได้เลย
ราคาเท่าไหร่
อันนี้ซื้อได้ที่เซเว่นราคา สิบเก้า บาทนะครับ พี่ใบให้แล้วมีในนี้ สิบเก้า บาท มี iPad นะครับ มีกล่องจุ่มแล้วก็มีที่หนีบผม เอาล่ะ จริงจังกันมาก จริงจังกันมาก
หนึ่งสองสามสี่มึงหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
เดี๋ยวไปใช้ด้วยกัน
เฮ้ยฉลาด
ไม่แต่น่าจะประมาณนี้
หมื่น
iPad หมื่นเจนเก้าตกแล้ว
กูบอกเลขไม่ทันว่ะเพื่อน
เริ่มมานะ เริ่มมานะ ไล่มาเลยครับทีละคน
หนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
หมื่นสามพันครับ
หมื่นสี่ค่ะหมื่นห้าค่ะหมื่นหกค่ะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นแปดค่ะ
ยืนยันคำตอบไหม
ยืนยัน
เฉลยนะ ผิดครับ
อ่ะ
พี่เฉลยเลขกันนะหมื่นเดียว iPad Gen เก้าครับมันเหลือ เก้าพันแปดร้อย ตอนเนี้ยส่วนกล่องจุ่มอ่ะมันเป็น สี่ร้อยห้าสิบ คือพี่ก็ปัดปัดเหลือประมาณหมื่นเดียว ขอบคุณมากที่ร่วมกิจกรรม แต่ว่าไม่เป็นไรพี่แจกของดีๆไว้ก่อนเลย อันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
G บีดบีบแล้วดูดปุ๊บบูทดีดเลยใช่
มึงลองดิดูดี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 ดแน่
บีบดูด โอ้ยคนละดีดคนละ